ที่มาร่วมทำข่าวดีๆวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนั่งข้างบนก็ได้นะครับ เรามีประตูเดินขึ้นไปนะครับมีประตูนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันดีๆเลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมเชิญนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็เป็นการทำความดีด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเราเดินเก้าอี้ได้เลยนะครับ น้องๆเดินเดินมันจะมีช่องเดินเข้าไป ใช่ใช่ครับน้องๆเดินไปเลยครับ แล้วก็ขึ้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลงมานะครับได้นะครับ กิจกรรมเราอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเราจะเริ่มนะครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับ ก็ เราจะร่วมกิจกรรมนะครับ พิธีการแล้วก็พิธีเปิดนะครับ ถวายสักการะวันนี้ได้นะครับ วันนี้ได้เลยนะครับ นะครับน้องครับ มาฝั่งนี้ท่านเก้าอี้อยู่ข้างในห้องตรงนั้นละกรนั่งนะครับ แล้วก็ผู้บริหารนะครับ มาสมัครพื้นที่จะบริจาคโลหิตส่วนใครที่มาร่วมงานนะครับ ก็นั่งรอสักครู่หนึ่ง
แจกครบยังคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนที่แบบว่า
ช่วงที่รอสามารถขึ้นมาเช็คอินได้
เอาเลยเหรอครับ ครับผมก็สำหรับ
ตรงนี้เรียกว่าอาคารศูนย์กีฬาและนันทนาการ
อ่าเหตุการณ์ที่ชายแดน
นะครับถ้าเป็น
ของฝั่งไทยกัมพูชานะครับก็ตัวกับผมเองครับก็รู้สึกว่า
เราก็จะเรียกอาคาร นะครับอาคารศูนย์กีฬาและนันทนาการ
อ่า
นะครับก็
เจ็ดเราก็รู้สึกว่า
นิสิตก็อาทิตย์หน้านะครับจะมีการแข่งกีฬาแฟนซีนะครับน้องๆก็
ตกใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอ่า มันกระชั้นชิด
มาสามารถให้กำลังใจเพื่อนๆได้นะครับให้กำลังใจเพื่อนๆได้
นะครับผมถึงจะ อ่า มี ลางบอกเหตุว่าจะเกิดขึ้นครับแต่ว่า
นะครับเราจะเริ่มแข่งอาทิตย์หน้านะครับทุกคณะเลยทุกสโมสรเลยนะครับก็แข่งตรงนี้นะครับมีหลายประเภท
ก็ เห็นอกเห็นใจนะครับพี่น้อง นะครับที่อยู่ แถวชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับก็ฝากความห่วงใยนะครับ
นะครับที่อาจารย์มาด้วย นะครับแล้วก็อยู่ตรงอาคารศูนย์กีฬาด้วยนะครับวอลเลย์บอล
ไปถึงพี่น้องนะครับ ชาวไทยนะครับที่อยู่ชายแดนครับก็ให้ระมัดระวังตัวนะครับ
นะครับบาสฟุตบอลฟุตซอล นะครับก็สามารถที่จะ
ฝากความ
มาร่วมเชียร์ได้
ห่วงใยนะครับผมจาก
นะครับนะก็อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า
ผมนะครับองค์การ นายกองค์การนิสิตนะครับว่า
อาทิตย์เดือนถัดไปเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหา
ให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ระวังชีวิตและก็ทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับ
เดือนสิงหานะครับหลังจากที่เราหยุดกันเมื่อแป๊บเดียวนะครับ
จากวันนั้น
สร้างความมั่นใจ
สัปดาห์หน้าแล้ว
ได้ในระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าท่านแม่ทัพก็เป็น
นะครับสิบห้าเจ็ดนะครับก็ไปสอบ final
ผู้บัญชาการ
นะครับช่วงกลาง
ของทางทหารแล้วก็
นะครับหลังจากนั้นก็
ท่านก็มาให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะ
แป๊บเดียวนะครับปีใหม่ นะครับเราหลังปีใหม่ใช้ชีวิตปีหนึ่งแป๊บเดียว
ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยครับ
นะครับสอบได้
ไปถึง พี่น้องทหารนะครับก็
นะครับช่วงที่รอนะครับช่วงที่รอนะครับน้องๆหลังจากที่เราพิถีพิถันเสร็จแล้วแต่ละโรงเรียนก็มาในส่วนของ
เอาใจช่วยนะครับอยากให้ทุกคน ปลอดภัยกันทุกคนครับ ก็ สู้ๆครับ
แพ้ตัวเองส่วนของคณะนะครับก็คือ
เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงครับผมก็
นั่งทางก็ดีพวกเราก็ดีนะครับแล้วก็กลุ่มพีๆหรือสโมสรนะครับใครอยู่คณะไหนนะครับก็สามารถไปร่วมนะครับ
ถือว่าทำเกิน กว่าเหตุครับเพราะว่าไม่ได้ลง่แค่ ฐานปฏิบัติการของทางทหาร แต่ว่า เป็นการทำลาย หรือว่าทำลายทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของ
จัดส่งนะครับ ของที่ระลึกได้ที่ระลึกได้
พี่น้องชาวไทยพวกเราครับ
นะครับร่วมน้องใหม่
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น